สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาใส่หนูนะครับผม หาใส่หนู หาดักหนูด้วยบ่วงลวดเฮานี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ตามตรงไฮ่ตรงนา <laughs> ตามตรงไฮ่ตรงนาครับผม เบิ่งกันครับผมว่าหมายเลาะนี่จะมีคลองหนูบ่นะครับผม เลาะไปเรื่อยนะครับพี่น้อง หาใส่หนูแบบไปนำตรงไฮ่ตรงนานะครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินดอก เช้าละโตสองโตเนาะ คันได้ <laughs> เฮาก็ใส่บ่หลายดอกพี่น้อง 10 กว่าหลัง 20 กว่าหลังนี่แหละ เพราะว่าคลองมันบ่ค่อยหลายเนาะ หนูทางผมก็ แต่ว่าก็ส่ำสิอยู่สิกินก็สิบ่พอได้กินอยู่บ่เนาะพี่น้อง <laughs> ไปครับผม ไปใส่หนู ไปลุยนำกันครับ ไปครับ ดงหญ้าเพ็กตัวนี้พี่น้อง ดงแนวนี่คันมีหนูใหญ่เด้อพี่น้อง มีคลองนะ แต่ว่าบ่มี พี่น้อง คลองลงมานี่ แต่ว่าคือหญ้าคือจั่งบ่ตายวะ มีหญ้าน้อยๆ อยู่นะ แต่ว่าคลองนี่ นี่ครับผม แต่ว่าหญ้าบ่ตายนะ เอา ใส่ลองเบิ่งพี่น้อง นี่ครับผม ใส่ลองเบิ่ง ครับผม หนูก็สิมีบ่จัก <laughs> บ่มี นี่ครับผม ร้อยครับ เลียนลงมาแต่พุ่น ลงมานี่ นี่พี่น้อง คล้องมัน จัดไปนี่อีกหนึ่งครับ โอ้ย นี่ครับผม คล้องยังงาม จัดไปครับ นี่ผม สวยงาม โอ้ย คล้องยังแจ่มครับ นี่ครับผม ด้วย ดูนะ เดี๋ยวจัดนี่ครับ สวยงามครับ เบิ่งครับผม พวงอย่างแจ่มเลย จัดไป นี่สวยๆครับ อันนี้เบิ่งพี่น้อง แล่นมัน โอ้ นี่ทาง มากินปลาขวัญเลย โอ้ย นี่ครับผม ทางยังยาวอ่ะ พู้นน่ะ พู้นเลย มากินปลา กินปลาขอน จัดไปนี่อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวจั่งถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับผม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม ตอนเช้าๆ ไปเลาะเบิ่งหนูกันครับผม บ่วงหนูกัน บ่ถืกนะครับ ยังต่ำอยู่ น่าจะเป็นหนูน้อยครับ มันเขาเจ้าใส่ไปแล้วพี่น้อง มาตัดใหม่อยู่นี่ เจ้าของนาเพิ่น เงียบกริบเลย ถืกแล้วครับผม โอ้หลังนี้ก็ถืกครับพี่น้อง ฮอยมันแล่น ข้ามทางมันใส่ โอ้ย ถืก หนูน้อยคือ ฮอยมันเปลี่ยนแฮง โอ้โห ไปพุ่น เปลี่ยนครับ บ่ถืกนะครับ ยุงไหม มาหลายแท้ ปีนี้ยุงเยอะนะพี่น้อง บ่แล่นวะ แล่นบ่ อันนี้ก็บ่แล่นนะพี่น้อง บ่แล่นปะ น่าจะบ่มีแล้วพี่น้องแถวนี้ ผมพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับผม หมายหาหนูเฮากะเคินเลย พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง เป็นวิถีแบบบ้านๆ เนาะ หาอยู่หากิน สรุปผลงานกันครับ ครับพี่น้อง สรุปได้หนูสองโตนะครับ หนูแบบนี้ครับผม ครับพี่น้อง ผลงานดักหนูมื้อนี้ เช้านี้ได้สองโตนะครับ ก็รุ่นเดียวกันเลยครับ ถืกอยู่หม่องเดียว ถืกอยู่หม่องเดียว อยู่โพน โพนแล้วก็มีคลองนะครับ เพราะว่าหนูน่าจะเป็นรุ่นเดียวเลย <laughs> สองโตเลย อ่ะ ก็นี่แหละครับผม หม่องอื่นก็บ่ได้ บางเทื่อคนก็ใส่ไปแน่นะครับผม บางเทื่อเฮาก็แบบว่า เอิ้นพอใส่ดูๆ แล้วหนูสิลึงบ่วงลึงหยังเลยครับผม ก็นี่ครับผม มันก็จะถืกยากนะครับผม ถ้าหม่องใดที่มีคนใส่แล้ว หม่องใดที่คนทันได้พ้อคลองก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ ก็ถือว่าเช้านี้ก็ได้สองตัวงามๆ นะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ